สวัสดีค่ะบริษทัทแชนคอนจำกัดและบริษทัทเกรตติ้งไทจำกัดตักแกงระบายน้ำสำเร็จรูปที่สุดของคุณภาพระดับโลกเราเริ่มต้นจากคำถามที่ว่าคุณภาพของตักแกงระบายน้ำคืออะไรและจะทำอย่างไรให้สามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าที่แตกต่างกันได้ผลลัพธ์คือแชนคอนได้ปฏิวัติตั้งแต่การออกแบบตะแกรงให้กลายเป็นงานศิละปะที่สวยงาม การเลือกใช้5วัสดุที่เป็นนวัตกรรมใหม่มีน้ำหนักที่เบาและมีคุณสมบัติที่เหมาะสมแต่ละสภาพพื้นที่จนกระทั่งเปลี่ยนวิธีการติดตั้งและบำรุงรักษาในงบป,ประมาณที่ลูกค้ากำหนดได้ท,ทันทีหากลูกค้าสนใจสินค้าและต้องการคำแนะนำเพิม่มเติม,ตมกรุณาติดต่อสอบถามที่เบอร์0 2 4 5 1 0 7 8 0หรือทางอีเมลแอดเด mkt.asian.con.co.th c h ค่ะและเข้าไปเยี่ยมชมผลงานของเราได้ที่ www.con.co.th h a n w w w t r a d i n g p h a i c o m ขอบคุณค่ะ